อาสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมตะโกนะครับที่เคยทาบกิ่งไว้นะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เมื่อไม่นานนี้นะครับก็ทำการตัด นะครับชุดที่เป็นตะโกหนูออกไปนะครับให้มาฝากติดอยู่กับ ต้นแม่ที่เรามาทาบไว้นะครับเพื่อนๆครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็โอเคแล้วนะครับตัดได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับใบยังตึงอยู่นะครับเพื่อนๆครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เอ่อดีนะครับดีมากๆสำหรับทำแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็พอได้ประมาณสักสามเดือนนะครับก็ค่อยมาตัดออกนะครับวิธีเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ทำแล้วลืมนะครับไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็ มาทำในลักษณะนี้มันก็ง่ายอ่ะทีนี้มันก็มีต้นหนึ่งนะครับที่ไม่รอดนะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นต้นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม พาไปชมนะครับต้นนี้เห็นไหมครับว่า